ก็คือตอนนี้รอน้องเนยนะคะ แล้วก็ น้องแอลเข้าแถว 7:10ใช่ปะตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้ว ถึงโรงเรียนแล้ว คนเยอะมาก ง่วง
มาก จะซื้อตั้งแต่ม.3ก็ยังไม่ได้ซื้อ
ง่วงไหม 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 ง่วงไหม
โอ้ยอะไรเนี่ย
ง่วงไหมถ้าตอบมาก่อนง่วงไหม
ไม่ง่วง
ง่วงไหม ง่วงไหม
ไม่ครับ
เอออะไร
คลิปเก่าตัดลงยัง
ยัง
ไอ้เหี้ยนี่ได้ลงเราปิดเทอมแน่เลย
เพื่อนรักไปเข้าแถวแล้วเพื่อนรัก มันลองเต็มเลยอ่ะโอ้ยจูเนียร์ หล่อจังเลยอ่ะพละพละพละ ไปไหนแล้ว หล่อมากมึงเด็กสมัยนี้หล่อมั้ยอุ้ยหล่อมากมึงหล่อมากอีดอกหล่อมากตายแล้วหล่อมากตอนนี้กูพูดได้คำเดียวว่าหล่อมากหล่อมากเออเห็นแล้วข้างหลังก็หล่อมาก มึงก็มา
หลานรหัสเราจะมีหลานรหัสแล้วนี่
กูขอให้ได้หลานหล่อๆจับกูทำไมกันนะ พี่คีน พี่คีนสวัสดีค่ะ เอาอุ้งอุ้งเร็วอุ้ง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 เร็ว อุ้งก้อนเร็วอุ้งก้อนเออ หัวหน้าห้อง
สวัสดีค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเลย
คือสวยขึ้นเยอะมาก
โกหกหรือเปล่าโกหกเยอะตาโกหกว่า
เออไปเอาบันทึกการสอนเนาะ ได้รับแล้วค่ะ โอ้ยน้องปกป้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่ม.6แล้วค่ะทุกคน
เออ ไปเอาบันทึกการสอนมาอุ้ยหล่อนะเนี่ย
ตื่นเต้นสมุนเลยค่ะเป็นพี่ม.6แล้วอื้อ
อุ้ยอุ้ยแต่
ไปเอาแอลกอฮอล์คะ
มึง หล่อนะเนี่ย หล่ออี มึงหล่อทุกห้องเลยกูงงมากหรือว่ากูไม่เจอผู้ชายนานวะ หล่อแบบขนลุก
เฮ้ยปวดขี้หรือเปล่า งงหรือเปล่าแล้วพี่ต้องสอนหรือเปล่าว่าปวดขี้หรือหล่อ
อุ้ยน้องอยู่มออะไรคะไม่หล่อเลยขนาดนี้หล่อเลยขนาดนี้
อยู่ม.6ครับ
เอ้ยหล่อเลยขนาดนี้ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย ชั้น5ในรอบตั้งแต่ม.4 อ่ะ ไม่ได้ขึ้นชั้น5ตั้งแต่ม.4 เหนื่อยมากแต่ม.4 ก็ขึ้นมาแค่วันเดียวคือวันจันทร์เพราะว่ามาขึ้นมาเรียนชุมนุม คาบแรกวันนี้นะคะเป็นคาบภาษาไทย เย้
น่าตื่นเต้นจังเลย
โอ้ว้าว amazing เฮ้ยเฮ้ย พี่ใบบัวใจดีจังคะ
ให้ก็เอา
จุบปะจุบมั่วอย่างนี้เลย
ขายไปเลย
ขนลุก เฮ้ยคิมิโนโตะ
君の虜になってしま
เฮ้ยใบบัวให้ลูกอมพีด้วยแหละ ใบบัวให้ลูกอมพีด้วยแหละ ให้ทุกคนอีดอก
ช้ามาก
ใบบัวให้ขนมพีด้วยแหละ เอ้ยไอตาบายคู่จิ้นเฮ้ยไอบ้า ห้องแดง อยู่มอะไรอ่ะลูก อยู่มอะไรอ่ะม.5แล้วอีดอกงงเลย
โตแล้ว
กูงงเลย
น้องกลัวดิโอ๊ยขอโทษ
น้องกลัวกล้องเหรอลูก
น้องกลัว
เออ
เป็นกูก็กลัว
ครูมาแล้วครูมาแล้ว ครูมาแล้ว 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 มาแล้วจริงๆเดี๋ยวดูเลย จริตใหม่แห่งการถ่าย story อ้าว มึงครูจมฝูงชนไปแล้ว ครูชานนท์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ม.6แล้วค่ะ
ไปสิ หลบน้องหลบน้อง
น่ารักจังครูจับไหล่ด้วยวะ คาบคณิตก็คือ งงไปเลย
ก็สอนตั้งแต่คาบแรกไปเลย
ทดสอบความรู้ได้
พี่
ไม่มีทำได้ไหมแม่บัวทำได้ปะ อันนี้เท่า เออ
Very good เลย
เย่ว้าว เฮ้ยหล่อมาก
หล่อจริง
มึงเราเหมือนคนแก่บ้าผู้ชายแต่รู้ไหมว่าแต่ไปเรียนไหน
4203
อะไรนะ
4203
ว้าว Amazing มันว้าวซ่านะ ขออยากเข้าห้องค่ะ
นักเรียน6/2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคห้องเรากี่คน
38ค่ะ
38 6 6 36เติม2คนโอเคนักเรียนนั่งแค่6กลุ่มนี้พอนะ
เรา หกคน
นั่งแค่6กลุ่มเนี้ยเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ก็เราก็จะมาเช็คหนังสือกันนะคะวางตรงไหนได้บ้างอะมึงเขามัดเหมือนเขาไม่ให้เด็กแกะเลยอะนั่งเช็คเลย ใครขาดเล่มไหนแจ้ง เราก็จะมาเช็คหนังสือกันนะคะ 10 เล่ม
ใบบัว ทำไมในนี้มันไม่มีบอกว่ามีคณิตศาสตร์อะทำไมในนี้มันมีวะ
กิจวัตรประจำวันไม่นะกิจวัตรประจำวันของเด็กวิทย์คณิตที่เรียนหนักเกินไปนะคะ เออ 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 เย้
เฮ้ยก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน
ไปไหนคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะเรากำลังไปกินข้าวที่โรงอาหารกัน
เย้ อายคนอื่นเขาไหม
ว้าฮูว้าฮู
วันนี้กินอะไรดีคะ
ข้าวมันไก่
โอเคได้ไม่ติดเพราะป้าให้เยอะมากเลย
ใช่ไหม โอเคจัดไปโอเค
ดิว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 
เดียว
ชนโป้ง
เอาฉันโป้งเหรอ
ชนโป้งเออ ที่เดินช้าเพราะอะไรใบบัว เพราะอะไร
แดดมันร้อน
เอ้ยใช่เหรอแต่กูซูมนะ แต่มันร้อนหรืออะไร แกล้งล้มหน่อยมะแบบอุ้ยอย่างเงี้ยสะดุดเลยอย่างเงี้ย หัวแตก
อย่างเดียวอ่านหนังเอา
เอาผักชีนะเอาไก่ต้มหนึ่ง ต้มไก่ต้มหนึ่งนะใบบัวเข้าใจไหม
ไข่ต้มหนึ่ง
เออไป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 
ไหนอะ
โต๊ะอยู่ไหนอะเดี๋ยวเข้าไปเถอะเดี๋ยวก็เจอเด็กปีนี้แบบหน้าตาดีหมดเลยอะกูเดินกินข้าวกูอิ่มแล้วเนี่ยอาหารตาสุดๆไอเดียเหงาไหมอาหารตาแบบอร่อยสุดๆ
อร่อยสุดๆ
ใบบัวนั่งแอลผู้ชายระหว่างซื้อข้าวด้วยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำ
เขาขึ้นค่าข้าวเป็น30เลยใช่ไหม
เออข้าวขึ้นไป30น่าจะแค่ไม่รู้ไม่ได้กินนานละครั้งแรกไงวันแรก
อ๋อวันแรกเปิดเทอมมาแรกด้วยการขึ้นค่าข้าว30 บาทค่ะ
<laughs>
ขึ้นไป30นะไม่ได้
น้ำขึ้นเป็น50แพงๆไปเลย
เฮ้ยน้ำ6 บาทอยู่
ร้านไหนอะ ร้านไหนที่มันไม่เฟมัสอะ ทุกเยอะทุกร้านเลยอะข้าววันนี้นะคะข้าวมันไก่ เนื้อหนัง ข้าวมันไก่เนื้อหนังน้องของน้องใบบัว สักอย่างหนึ่งน้องยูโร สักอย่างหนึ่งน้องบีมแล้วก็ข้าวที่ห่อมาจากบ้านของน้องวอการค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะกินต่อไปนั่นก็คือ
ไม่ใช่ค่ะนี่คนเดียวค่ะ
เราเล่นไม่เราจะไปซื้อหนังสือซื้อสมุดใดๆ
ใช่เราจะไปซื้อสมุดนะคะที่ห้องสวัสดิการ
A few moments later.
เปิดไปหน้าสองดูสารบัญดูก็รู้ว่าใครตั้งใจเรียน มึงมันไม่มีหนังสือสักคนเลย มีทุกคน รีบเรียนยูโรกัน อึบอึบ ข้าวสุดท้ายแล้วทุกคนเช็คชื่อก่อน มาค่ะ เรียนเสร็จแล้ว
ดูสภาพ
เย
โอ้ยดูผ้ ม
เย้ ไป
มาอยู่กับเราดีกว่าไม่มาอยู่กับเราดีกว่า
กลับบ้านกันละกลับบ้าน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 
ไม่เราจะดำเนินช่อง